รอบ หนึ่งร้อยหกสิบปี
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน
เมืองมหาสารคาม
Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขามาในงานได้แล้วครับพี่น้องครับ
ขออำนาจเดชะ จงปกปักรักษาให้เมืองมหาสารคาม ปราศจากสรรพภัยทั้งหลายทั้งปวง
โอ้อันนี้ บริเวณข้างหน้าโรงเรียนพดุงนารีนะครับพี่น้องครับ
บ้านเมือง อยู่เย็นเป็นสุข ลมฝนตกต้องตามฤดูกาล
ฮะ
ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์
ไป
ประชาชนเป็นสุขสันติ เจริญรุ่งเรือง
โอ้ยสะออน
วัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ปาดสะออนครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเฉลิมฉลองเมืองในวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามครับ
พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเทิงสะพานลอยครับพี่น้องครับ
การได้เกิดเป็นชาวมหาสารคามคือการได้เกิดบนพื้นแผ่นดินแห่งความดีงามและปัญญานะครับมหาสารคามไม่ใช่เพียงจังหวัดแต่ก็คือความผูกพันที่หล่อหลอมให้เรารักบ้านเกิดและอยากจะเรียนทุกท่านว่าทุกก้าวย่างของ
เพื่อจะได้เห็นภาพมุมสูง
หนึ่งร้อยหกสิบ ปีคือเรื่องราวแห่งความเสียสละความเพียรและความสามัคคีครับอาจารย์ครับ นี่คือขบวนนะครับที่เฉลิมฉลองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ปีของมหาสารคามนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับท่านประธานในพิธีก็ได้ร่วมในพิธีมหาสังฆทานนะครับซึ่งมีพระเถรานุเถระทั่วทั้งประเทศครับได้มาร่วม
พัดสะออนครับพี่น้อง
มอบพรอันเป็นมงคลให้กับพวกเราชาวมหาสารคามในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับได้มาเป็นเนื้อนาบุญในการที่จะประกอบพิธีมหาสังฆทานและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศแด่ดวงวิญญาณของอดีตเจ้าเมืองและก็อดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้ล่วงลับไปนะครับและก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เป็นการแสดงกตกตัญญูกตเวทิตาคุณอีกวาระหนึ่งนะครับในการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีของมหาสารคามครับผม
พาไปเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง ดูนะอุ้ย
และที่จบลงไปนะครับเป็นขบวนนะครับเกียรติยศนะครับที่เป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงและก็ขบวนที่แสดงถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับและก็ที่รากเหง้าความเป็นมาของชาวมหาสารคามครับ
ท่านผู้เกียรติครับในลำดับต่อไปนะครับขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานเฉลิมฉลองวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามครับในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่าน
ในบริเวณทางหน้าโรงเรียนพดุงนารีครับพี่น้องครับ
รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กรุณาให้เกียรติประจำยังแท่น รับกล่าวการกล่าวรายงานขออนุญาตเรียนเชิญครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและคณะได้กรุณาให้เกียรติร่วม ในเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานขออนุญาตเรียนเชิญท่านเพื่อกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนที่บริเวณด้านหน้าด้วยนะครับ เปิดพื้นที่นะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้กรุณามาร่วมในพิธีการในวันนี้นะครับอยู่เบื้องหลังท่านประธานในพิธีนะครับ
นอกจากท่านประธานในพิธีแล้วนะครับในวันนี้ยังได้รับเกียรติจากท่าน สุทินคลังแสงครับท่านรัฐคลังแสงท่านจิรวัฒน์สิริพานิชท่านสัพพัญญูสิริใบท่านชัยวัฒนาตินรัตน์และท่านกิติศักดิ์ธนาสวัสดิ์รวมถึงผู้แทนนะครับของภาคส่วนต่างๆนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วน
อันนี้เป็นทีมของครูที่ครับพี่น้องครับน้องๆจากวงโปงลางอาคาหาดศรีครับ ของคุณครู ทีครับ
จังหวัดมหาสารคามตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เรียกว่าเชิงอีสาน เป็นมหามงคลนาม ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สอนพี่น้อง
รัชกาลที่สี่ ได้ทรงพระราชทานให้เป็นชื่อเมือง เมื่อครั้งทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งเมืองขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ซึ่งมีความหมายว่า ถิ่นฐานที่อุดมสมบูรณ์ด้วยความดีงามทั้งปวง โดยมีพระเจริญราชเดช ท้าวมหาชัยเป็นเจ้าเมืองท่านแรก จังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินงานขับเคลื่อน ในในวาระเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามที่สำคัญใน
งานนี้คืองานหนึ่งร้อยหกสิบปีมหาสารคามครับพี่น้องครับ
ได้จัดทำโครงการยกระดับอาหารปลอดภัยที่มีคุณภาพ
พาไปเบิง ทีมงานน้องๆวงโปงลางอาคาศรีนะครับ นำทีมโดยคุณครูทีนะครับ
โครงการจัดทำสารานุกรมจังหวัดมหาสารคามฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบปี มีการประกวดโครงการมัคคุเทศก์โครงงานของนักเรียนในโรงเรียนต่าง สามด้านศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว มีการรณรงค์ส่งเสริมการ
สะอ่อนนักรำ
แต่งกายพื้นเมือง
พ่อแม่
โดยนุ่งสิ้น
เป็นนักรำ
นุ่งโสร่งทำบุญในวันสำคัญ มีขบวนแห่ทางวัฒนธรรมสืบฮีตฮอยเมือง มหาสารคาม งานมหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟาง งานวิ่งมหามงคลเปิดบ้าน ในวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคาม สี่ ด้านศาสนาได้จัดอบรมโครงการพัฒนาศีลธรรมจริยธรรมข้าราชการทุกเดือนณ ศาลากลางจังหวัด และมีการจัดทำบุญตักบาตรบริเวณหน้าหอพระประธานกันทรวิชัยทุกวันที่หนึ่งของเดือน ด้านที่ห้า
มีชาวต่างชาติด้วยนะพี่น้อง
ด้าน การศึกษาและด้านศึกษาและบริการประชาชน ได้จัดโครงการมหกรรมจัดหางาน Job Expo
นี่งามงาน
และโครงการผู้ใหญ่ไซเบอร์
งานออนซอนกองยาววาปีปทุมฉลองร้อยหกสิบปี
ภายใต้โครงการชุมชนดิจิทัล เพื่อรองรับสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านที่หก ด้านการส่งเสริมอาชีพและเศรษฐกิจ
แม่แก้ว คุณแม่แก้วมันอยู่ทั้งทั้ง
มีการ
สะพานลอย
ออกแบบลายผ้ามัดหมี่ลายเกศศิริษา โดยเชื่อมโยงกับ ต้นพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดที่มีชื่อภาษา
บริเวณหน้าโรงเรียนผดุงดารีครับพี่น้องครับบริเวณที่ว่าการอำเภอ
บาลีว่าต้นสิริศักดิ์ ซึ่งเป็นไม้มงคลพระราชทาน
มหาสารคามอำเภอเมืองครับพี่น้องครับ
และมีเฉดสีที่มาจากสีของครั่งซึ่งเป็น สินค้าสำคัญมาตั้งแต่อดีตเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญา จากบรรพบุรุษสู่อนุชนรุ่นหลัง สำหรับพิธีเปิดงานในวันนี้ถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนาเมืองมหาสารคามโดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย
เดี๋ยวไปหาแม่แก้มกัน แม่แก้มเพิ่นอยู่ทั้งทั้ง
หนึ่ง การถวายมหาสังฆทานให้กับบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมือง
สะพานลอยนะครับ คลิปนี้กับเบิ้งบรรยากาศประมาณนี้ครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อ
อดีตเจ้าเมืองทุกท่าน และการมอบโล่เชิดชูเกียรติคุณผู้มีคุณูปการต่อจังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิพา กันไปหาหม่องอยู่หม่องเซาทางหลังเวทีไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดซะเด้
มีการประกวด เสียงกลองยาวจำนวนหนึ่งคณะ สาม การแสดงรำมวยไทยจำนวนหนึ่งพันหกร้อย
แม่แก้ม
คน
แม่
สี่ การฟ้อนรำโดยผู้แทนหมู่บ้านชุมชนนักเรียนนักศึกษา
<laughs>
กว่าจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คน
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ครับฝากกดไลค์
และห้า การจัดแสดงสินค้าโอท็อปสินค้าทางวัฒนธรรม การแสดงแบบผ้าไหม
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official
ผ้าไหมเมืองคาม และการออกร้านของหอการค้าและสภาอุตสาหกรรม
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่
ทั้งนี้การขับเคลื่อนงานหนึ่งร้อยหกสิบ
ข้ามไปฟังพุ่นแล้วก็ฮะ
ปีเมืองมหาสารคาม
โบ
เป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจ
สะพานมันค่อนก็เลยย่านก็เลยลง
ในความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม
คนหลาย มันรู้สึกเวลายืนนิ่งๆนะล่องยืนมัน
ที่ยังทรงรักษาไว้ได้อย่างมั่นคงผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ก็เลยลงมาเลย <laughs> โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ทั้งภาครัฐ และเอก